ครับวันนี้ผมมาส่งงานนะครับเป็น Oppo A5s นะครับตัวนี้นะครับติดหน้าค้างชำระรายเดือนนะครับไม่สามารถใช้งานเครื่องได้นะครับแล้วก็ติดรหัสหน้าจอด้วยนะครับทางเพจเรารับปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้นะครับเป็น Oppo A5s นะครับลูกค้านะครับท่านไหนสนใจจะทำกับเรานะครับจะเป็นรุ่นอื่นๆหรือนะครับเป็นรุ่นที่ติดล็อกอยู่หรือยังไม่ติดล็อกที่นะครับก็สามารถนำเครื่องมาปลดก่อนได้เลยนะครับทางเพจเรารับซ่อมรับปลดล็อกรายเดือนทุกรุ่นนะครับซ่อมทุกอาการนะครับตกน้ำเปิดไม่ติดต่างๆเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตเปลี่ยนก้นชาร์จนะครับหรือว่าลูกค้าสามารถนำเครื่องมาเช็คนะครับ รุ่นไหนนะครับบางทีอาการรวนอะไรนะครับก็สามารถนำเครื่องมาเช็คได้นะครับทางเพจเราเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับเช็คฟรีทุกอาการนะครับ ไม่ทำไม่ว่ากันนะครับเพจเปิดอยู่ที่บ้านขแหนนะครับอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับลูกค้านะครับมาไม่ถูกนะครับหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งพัสดุมาทำได้นะครับทางเพจเรารับทำทุกรุ่นเลยนะครับเช็คอาการเสียฟรีนะครับไม่ บอกราคาก่อนไม่ทำนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ